อีสานครับในรุ่น 45 กิโลกรัม หัวหน้าคณะ คุณพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับ แล้วก็มีคุณพงพันธ์นิยมตรงเป็นผู้จัดการครับ ก็ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปกรณ์พรสุรินทร์นักชกในดวงใจครับขุนศอกผีดิบซุปตาดาวบูครับเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิม 70 ครั้งชนะ 65 แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ1อุบลอ.อัจฉริยะครับ นายอัธวีเขือนอกนะครับ19 ปี ดาวดังของนครราชสีมาครับ ดีกรีนี่แชมเปี้ยนประเทศไทยนะครับรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับพี่เปิ้ลนครนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ นักชกในดวงใจโอ้ดาวดังครับพันพยัคฆ์สสมหมาย70 ครั้งชนะ 50 แล้วก็แพ้ 20 ครั้งครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการอารันนุชกลาง ให้คะแนน3ท่านปรวัตรแขกสินธรพงษ์พัฒน์ว่องไวและธีรวุฒิศรีละครนะครับ เอาละครับคู่นี้นะครับเริ่มต้นมานี่ก็ยกแรกเริ่มที่จะออกอาวุธใส่กันเลยนะครับเดินขยับเข้าไป ต้มยำกุ้งนะครับหนึ่งอุบลก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เอาสายจากขวาแล้วครับคู่นี้ชิงกันออกเลยนะครับต้มยำกุ้งนี้เดินขยับเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายหนึ่งอุบลก็มีเตะขวาต่อยขวานี่โต้คืนครับ
พยายามทำกันหนักๆเลยนะครับ ไปหนักๆก็คืนมาหนักๆครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับ มีจังหวะทำจังหวะผ่อนครับยกแรก เล่นกลยุทธ์ไปด้วยแล้วก็บริหารเรี่ยวแรงไปด้วยเลยครับแข้งซ้ายอ้าวนี่ครับซ้ายเตะมาคืนขวาทันทีครับ แบบลักษณะแบบทีต่อทีเลยครับชั่วโมงนี้
วันนี้ครับมาท่านโอ้ยนี่ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับวันนี้ท่านร่วมทำบุญในงานมหากุศลในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับค่าตัวของต้มยำกุ้งแล้วก็เอ็กซ์ต้านะครับสองรายในวันนี้นี่ ท่านพรชัยมุ่งเจริญพรบอกไม่เป็นไรครับวันนี้เดี๋ยวท่านจะจัดการเองครับค่าตัวของต้มยำกุ้งกับเอ็กซ์ต้าครับเพื่อเป็นกิจกรรมร่วมงานมหากุศลในวันนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านพรชัยมุ่งเจริญพรครับ
ยกค่าตัวให้การกุศลไปเลยนะพี่บอลนะ
ใช่ครับ
โอ้บนเวทีครับมีเซซะแล้วครับ
เอาละครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวสนุกแน่นะครับยกแรกนี้ออกอาวุธกันแบบนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆกันแล้วครับคู่นี้เดินขยับเข้าไป หนึ่งอุบลนะครับต้มยำกุ้ง เดี๋ยวมาตามกัน
SD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิวันนี้ขอบคุณนะครับสยามคูโบต้า45 ปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่2มานะครับต้มยำกุ้งนะครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับมีแข้งซ้ายนี่ยาวๆสาดเข้าไปดูว่าหนึ่งอุบลเองก็ชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวานี่ชิงโต้คืนเหมือนกันแลกกันแล้วครับซ้ายกับขวาใครจะแม่นกว่ากันใครจะเร็วกว่ากันนะครับแต่ว่าตัวเปิดเกมนี่คือต้มยำกุ้งนะครับเบียดไปเรื่อยครับ
เอาละครับแหมต้นๆนี่ก็เน้นในเรื่องของความเร็วกันก่อนนะครับแต่ว่าเป็นต้มยำกุ้งที่เป็นฝ่ายขยับเดินเกมเข้าหานี่ครับซ้ายเน้นๆเอาซ้ายคืนครับแหมคือลูกสองนี่จะเจ็บกว่านะครับเอา เดี๋ยวดูครับวันนี้นี่บรรยากาศสุดยอดเลยครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับโอ้คนเนี่ยเพียบเลยครับพี่บอลครับ
ครับโอ้โหดูวันนี้นี่มาคลื่นมหาชนเลยครับมาอยู่ที่ภายในเวทีมวยชั่วคราวครับลานที่จอดรถหน้าวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้แหละครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านผู้กองลันสารคามครับแม่งานในวันนี้ครับงานนัดยิ่งใหญ่แบบนี้ โอ้โหดูนี่เพิ่งยก2ครับมาแต่ว่าต้มยำกุ้งมาเดินลากซ้ายเข้าไปเลยครับขวามาก่อนโอ้ยมาทีเป็นชุดเลย
ดูว่าต้มยำกุ้งนี่พอแข้งซ้ายออกมานี่หมัดซ้ายตามเลยนะครับตามอัตโนมัติเลยมาดูว่าหนึ่งอุบลครับแข้งขวาที่ออกแม่นๆนี่จะวืดไม่ได้จะหลุดจะหลวมไม่ได้นะครับต้มยำกุ้งนี่ดูว่าเขาแม่นทุกดอกนะครับโอ้โหซ้ายเริ่มมาแรงๆเริ่มจับเบียดเข้าไปแทงซ้ายได้สวยนะครับมาดูกันที่วงในเอาสู้กันที่วงในแล้วนะครับคู่นี้โอ้โหดูว่าจังหวะการจับนี่ของหนึ่งอุบลก็ถือว่าไม่ธรรมดาแข็งแรงใช้ได้เลยครับ
แหมเพียงยก2เท่านั้นนะครับเกมการชกนี่ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว แหมต่างคนต่างที่จะหาจังหวะอยู่ครับว่าจะเจอจุดอ่อนตรงไหนครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ แม่เต็มแข้งทีเดียวครับแข้งนี้ของต้มยำกุ้งมาแล้วครับมีหมัดด้วยครับโอ้โหดูเอาเสียบเข่าวงในมาครับนี่เพิ่งยก2นั่นนะครับ
โอ้ย โอ้โหนี่เพิ่งยก2แล้วก็นี่เพิ่งคู่2แต่ว่ามวยระดับแชมเปี้ยนระดับเงินแสนโอ้โหดูครับมางัดโอ้ยศอกโอ้โหเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหนี่เพิ่งยก2นะครับมากรรมการอลันนุชกลางออกมากลางเวทีกลางเวทีโอ้โหดูไฟแดงสุรินทร์น้ำเงินโคราชนครราชสีมาครับมาละโอ้ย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 
เอาละครับเร่งเกมกันแบบนี้นะครับหนึ่งอุบลเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับต้มยำกุ้งนี่มีหมัดซ้ายแม่นเหมือนกันนะครับทิ่มรบกวนอยู่ตลอดแล้วก็มีศอกซ้ายด้วยเอาหนึ่งอุบลออกมาผ่อนเกมบ้างนะครับหลังจากที่เดินออกแข้งแล้วก็ปล้ำในทำได้ดีแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
11 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการนะครับ โทร 02 662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไป2ยกนี่ถือว่าทั้งคู่ทำผลงานกันได้คุณภาพเลยนะครับมาถึงยกที่3เกมนี้เปิดเต็มตัวแล้วนะครับหนึ่งอุบลเบียดเข้าไปพยายามจะเบียดปล้ำในนะครับโอ้โหมาดูว่าต้มยำกุ้งเองก็ไม่ธรรมดาแล้วครับมีหมัดซ้ายแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ มานี่แหละครับเบียดแลกมากันแบบนี้โอ้หนึ่งอุบลเกมเปิดแล้วเลยครับออกแข้งขวาไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
นี่แหละครับแม่ความเข้มข้นครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามครับเริ่มที่จะใช้พละกำลังกันมากขึ้นแล้วครับเอาวงในมาเสียบครับต้มยำกุ้งโอ้โหดูหนึ่งอุบลเสียบคืนครับแม่ต้มยำกุ้งมีหมัดด้วยแม่กลายเป็นมวยฝีมืออย่างหนึ่งอุบลครับที่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาครับเอาแข้งซ้ายมาโอ้ซ้ายคืนเลยครับอย่างรวดเร็วครับวงในอีกแล้วครับพี่บอลครับ
โอ้โห นี่ครับมาดูคุณกุย โอ้โห ดูครับ ยก3ครับมาผ่านมาครึ่งทางตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟบ้างเป็นหนึ่งอุบลครับหนึ่งอุบลชิงเดินโอ้โหดูวงในดูจับแล้วใครจับดีกว่ากันตอนนี้มาไล่แขนสู้กันอยู่วงในโอ้โหดูล็อกไว้ดีเลยครับหนึ่งอุบล
เรียกว่าตอนนี้นี่สงครามเข่าเลยนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในอย่างเดียวต้มยำกุ้งก็พยายามจะไล่แขนนะครับแล้วก็ตีสู้เหมือนกันแล้วก็มีศอกซ้ายสลับด้วยโอ้โหเอาออกอาวุธแลกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่แหละครับมวยคู่นี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆตีไม่ได้กรรมการแยกครับมาเริ่มกันใหม่แล้วก็ยังคงเบียดเหมือนเดิมครับโอ้ยหนึ่งอุบลนี่แหละครับศอกซ้ายต้มยำกุ้งนี่คอยบวกอยู่ตลอดครับ
โอ้นี่ครับวงในมาอีกแล้วครับหนึ่งอุบลเสียบเข้าไปโอ้ต้มยำกุ้งนี่อาศัยความขยันครับแม่จะไปตัวแข็งไม่ได้นะครับหนึ่งอุบลโอ้โหตอนนี้นี่โดนเข่าโดนหมัดด้วยครับมีเอียงไปแม่แต่ว่าจิตใจยังสู้อยู่ครับเดินเข้าไปเสียบอีกแล้วสู้กันโอ้โหดูครับแม่แต่ละดอกครับเน้นๆเนื้อๆเลยครับเหมือนต้มยำกุ้งเนี่ยจะรู้แล้วครับว่าทางหนึ่งอุบลครับออกอาการ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ มาทีมาเป็นชุดแต่ว่าดูมาทำเขาได้เร่งเอาแหวนเร่งเยอะเหมือนกันนะครับมุมแดงต้มยำกุ้งโอ้แต่ดูครับหนึ่งอุบลมาอยู่ในการดูแลของอาจารย์สุรัตน์โอ้ยไม่ไหวครับพี่อาลี
นี่แหละครับศอกซ้ายนะครับเตือนมาตั้งแต่ยกต้นๆแล้วนะครับต้มยำกุ้งนี่มีศอกซ้ายนี่คอยบวกอยู่ตลอดโอ้โหแต่ว่า หนึ่งอุบลเองก็โดนแทงโดนเข่าไปเยอะนะครับทำท่าจะยุบจะย่นไปแล้วแล้วก็มาพลาดโดนจนได้นะครับศอกซ้ายคุณหมอจีรศักดิ์บุปผาชาติก็ขึ้นไปดูอาการนะครับเป็นทางต้มยำกุ้งครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ
โอ้โหวันนี้นี่ ดุจริงๆครับดูภาพช้าครับ ว่าจะพยายามเดินเปิดเกมเข้าไปเลยครับหนึ่งอุบลแต่ว่าโอ้โห โดนเยอะนะครับโดนเยอะนี่ครับมาศอกนี่แหละครับ โอ้โห ดู